มาทีหลังรถแปดกิโลเลยนะ ตัวเองอะพุงใหญ่อะ โอ้พุงเล็ก
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ หนังกลางแปลงในอดีตจอสูงเท่าตึกสี่ชั้นนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยหนังนะครับที่แฟนๆก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ หน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็คือนันทวันภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ใน ภาพ หัวข้อมันนี้ก็ เปิดตัวมากับ คอนเสิร์ต แสดงสดนะครับ ที่ทางทีมงานเรา ได้เคยบันทึกไว้นะครับ ซึ่งในอดีตนั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่มีจอใหญ่มานานแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะให้ชมเป็นภาพเก่าๆนะครับ ที่ทางทีมงานเราได้ รวบรวม เอาไว้นะครับ ก็คือหามาจากทางสื่ออินเทอร์เน็ตนี้นะครับ ก่อนแรกก็ขอขอบคุณนะครับ ภาพทุกภาพนะครับ ที่เราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ เป็นผลงานเก่าๆนะครับ ของทางนันทวันภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งได้ หามานะครับ แล้วก็ แฟนๆในยุคปัจจุบันนี้อาจจะหาชมได้ยากนะครับ ซึ่งหนังกลางแปลง ใน สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี้นะครับ ก็คงจะมีนันทวันภาพยนตร์นี้นะครับ ยังคงยืนหยัดรับฉาย หนังกลางแปลงอยู่นะครับ ซึ่งหน่วยเก่าๆ หรือบางหน่วยก็อาจจะเลิกกิจการไปแล้วนะครับ นับเป็นเวลาก็ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วมั้งครับ ที่นันทวันยังคงยืนหยัด รับใช้เจ้าภาพและก็แฟนๆหนังกลางแปลง ทั่วไทยอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ลองมาดูภาพเก่าๆนะครับ เป็นผลงาน ประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เป็นในช่วงที่ใช้ในระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งแต่ละภาพนั้นก็สวยงามทีเดียวนะครับ เป็น ภาพจอขนาดสูงเท่าตึก สี่ ชั้นนะครับ ซึ่งในตอน สิบ กว่าปีที่แล้วนี้ นับว่านันทวันอาจจะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ใช้จอสูงแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไปตั้งฉายที่ไหนก็ ตะเด่นงามชัดเจนนะครับ มุมมองก็ สูงสวยงามนะครับ ซึ่งตู้นั้นก็จะเป็นรูปแบบเก่านะครับ วางเป็นแถวแบบนี้นะครับ ซึ่งนันทวันภาพยนตร์นั้นก็ มีแฟนๆนะครับ เอฟ ซี เยอะมากมายนะครับ ไม่ว่าสมัยก่อนหรือในยุค ปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีหน่วยไหนเทียบเท่านันทวันภาพยนตร์ได้แล้วนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ เป็นการรวบรวม ภาพเก่าๆนะครับ มาให้แฟนๆหนังนันทวันทุกคนนะครับ ได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งก็มีหลายภาพนะครับที่หาดูได้ยากนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็ได้ไปค้นหาแล้วก็ไปสืบ มา จากหลายที่นะครับ เอามารวบรวมเป็นคลิปในวันนี้นะครับ สำหรับภาพประกอบทุกภาพก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของภาพตัวจริงด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของใครบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้หามาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มารวบรวมให้แฟนๆนันทวันได้ชมกันนะครับ สำหรับ การรวมภาพหนังกลางแปลง จอสูงเท่าตึก สี่ ชั้น ของหน่วยนันทวันภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ